ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ ที่ปรึกษาการขายรถมือสองนะคะ แผนกยูสคาร์นะคะ จากโชว์รูม Honda Summit นะคะ สาขาพัฒนาการนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอจะมารีวิวนะคะ รถ Honda City นะคะ ไมล์น้อยสภาพดีนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Honda City 1.5 ตัว S นะคะ เป็นปี 2016 นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์นะคะ วิ่งไปแค่ 56,000 กิโลเท่านั้นนะคะ การันตีว่าไมล์แท้ 100% นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ 368,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าราคาค่อนข้างถูกมากเลย แล้วก็ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ นานถึง 84 งวดนะคะ ตกแล้วเนี่ยผ่อนจะอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท 7,000 นะคะก็ถ้าลูกค้าสนใจหารถมือสองนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ใช้งานนะคะน้อยก็เอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ของทางโชว์รูมเอนะคะ มีการคัดรถมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วสบายใจได้เลยนะคะ เมื่อหารถมือสองใช้อยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเอจะพาลูกค้านะคะ มาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนนะคะว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยมีการทำความสะอาดนะคะ เก็บสีเก็บรอยมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ใน process ของ Honda Used Car นะคะ ของทางบริษัทเราเนี่ยจะมีการคัดรถขึ้นมาขายนะคะ พวก รถชนหนักหรือน้ำท่วมนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ไม่มีแน่นอน 100% นะคะ ทางโชว์รูมนะคะ มีการปรับสภาพนะคะทำความสะอาดขัดเคลือบสีนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ถือว่าสภาพดีมากๆเลยนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็น สีเบจนะคะ หรือว่าสีครีมนะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ สะอาดนะคะ ไม่มีคราบสกปรกเลยนะคะ คันนี้เอ๋บอกเลยว่าสภาพใหม่มากนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ของเราการันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% นะคะ ลูกค้าเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ เป็นเบาะ ด้านหน้านะคะ มาดูเบาะได้เลยนะคะว่า รถของเขานะคะ ลูกค้าดูแลรถดีนะคะ แล้วก็สะอาดมากๆนะคะ อันนี้ขนาดเป็นเบาะผ้านะคะ ก็ยังไม่มีรอยคราบสกปรกเลยนะคะ คอนโซลเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ใหม่มากๆนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 56,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยแล้วก็การันตีว่าเป็นไมล์แท้นะคะ ปุ่มต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็สามารถซิงค์บลูทูธนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ไมล์น้อยๆก็เอ๋แนะนำให้รีบเข้ามาดูคันนี้เลยนะคะ รุ่น City นะคะห้องสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นจุดเด่นของรถ City นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงครบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นยางอะไหล่นะคะ ซีลอันนี้จะเป็นซีลเดิมๆจาก Honda นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีนะคะ ไม่มี รอยเคาะบุบเลย ก็คือด้านหลังเนี่ยเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีชนนะคะ ค่ะ รุ่นนี้ก็จะรองรับน้ำมัน E85 นะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถคันนี้แล้วนะ รถสวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหารถรุ่นนี้ใช้อยู่นะคะ ไมล์น้อยๆสภาพดี เครื่องดี ช่วงล่างดี เอก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ ก่อนลูกค้าเข้ามาโทรหาเอก่อนนะคะ ที่เบอร์โทร 086-381-8421 นะคะ เดี๋ยวเอได้อัปเดตสถานะรถให้นะคะ เพราะว่ารถที่โชว์รูมนะคะ มีเข้ามาเร็วเราก็จองเร็วนะคะ ยังไงลูกค้าจะเข้ามาก็โทรหาเอก่อนได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสอบถามข้อมูลการจัดไฟแนนซ์เบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเอมารีวิวรถเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ